ในทุกๆวันตอนเช้านะคะสมายจะบอกตัวเองเสมอค่ะว่าวันนี้จะต้องเป็นวันที่ดี และแน่นอนค่ะวันที่ดีก็ต้องมาพร้อมกับเช้าที่สดใส ในทุกๆเช้าเนี่ยสมายจะเริ่มต้นวันด้วยกาแฟสดแก้วโปรดค่ะ อย่างเช่น NESCAFÉ RED CUP แก้วนี้ที่มาพร้อมกับเพลงเพราะๆจากกล่องเพลง NESCAFÉ RED CUP ที่เหมาะกับบรรยากาศยามเช้า ช่วยเติมโมเมนต์ดีๆให้เป็นเช้าที่ดีและสดใส
กลิ่นนี้ ที่ลอยผ่านมาของวันใหม่ ความหอม และความอบอุ่นในยามเช้า ช่วงเวลาที่ฉันนั้นมีความสุข มองดูแดดทอแสงในสายตาของเธอ ทำให้ฉันเจอวันที่สวยงาม
เริ่มต้นวันดีๆด้วย NESCAFÉ RED CUP แก้วนี้ กลิ่นหอมจากเมล็ดกาแฟสดที่มีอาราบิก้าคั่วบดละเอียด ผสมความเข้มข้นของโรบัสต้า กลิ่นหอมๆแบบนี้กับเพลงเพราะๆแบบนี้ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ทำให้สมายพร้อมเริ่มต้นวันใหม่อย่างมีความสุข